สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้นะคะ พี่เมย์ก็จะมาบอกว่าเหตุผลที่พี่เมย์ไม่ลงคลิปนะคะ ก็เพราะว่าพี่เมย์รอเวลาตัดคลิปนะคะ ก็ ต้องขอประทานโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่เมย์ไม่ลงคลิปเนาะ อันนี้เมย์ ไม่ใช่ว่าไม่สบายนะคะ เมย์ตัดคลิปเฉยๆเนาะแล้วเวลามันโหลดเข้า อันนี้เราอะมันจะ โหลดนานนะคะทุกคนเป็น 15 นาทีเลย บางครั้งก็ 1 MB นะคะ บางครั้งก็ 33 MB บางครั้งก็ 42 MB นะคะ ก็ ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่เราไม่ลงคลิปเนี่ยก็เพราะว่าเหตุผลแบบนี้เลยค่ะ เรามีเหตุผลของเรานะคะ แต่เราเนี่ย อันนี้พี่เมย์จะอึกนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราเนี่ย ไม่ได้ต้องการอะไรมากนะคะ ต้องการแค่คนดูค่ะ ทุกคนเนี่ยยังจำได้อยู่ไหมคะว่าคลิปของพี่เมย์เนี่ย ที่ทุกคนกดดูไป ใกล้จะถึง พันแล้วนะคะ คนดู 400 500 แล้วนะคะ บางครั้งเนี่ย คนดูของเมย์นะคะ ตามปัจจุบันเนี่ยมันก็ 1 ถึง 10 บ้างนะคะ ไม่เกิน 40 เลย แต่ตอนนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกคนมากเลยนะคะทุกคน เพราะว่าทุกคนทำให้เราถึงมาอยู่ในวันนี้ได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ ต้องขอบคุณ FC Fan Club ทุกๆคนนะคะ แล้วก็ ช่องของเรานะคะที่ให้เราเติบโตมาได้ยิ่งกว่าตัวนี้ นะคะ โลกของผู้ใหญ่กับโลกของเด็กมันต่างกันนะคะ ผู้ใหญ่ลองเอาไปคิดดูนะ บ๊ายบาย